สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ คลิปนี้เป็น อี พี สอง ของการถักเสื้อลายดอกมะลิลอยนะคะ หลังจากที่ อี พี หนึ่ง เราถักคอตะข่ายเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาถักรางดุมและกระดุมกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้คอตะข่ายตามต้องการแล้วนะคะ ในห่วงสุดท้ายเราก็จะเริ่มทำคอทอเลยนะคะ แล้วก็เราขอมาร์กไว้ก่อนนะคะ หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ห่วงถัดไปค่ะ ทำคอทอลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้สองห่วงแล้วนะคะ ห่วงต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห่วงถัดไปค่ะ คอทอลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ได้ ได้สี่ห่วงแล้วนะคะ เราก็ทำคอทอลงไปห่วงละห้า ส่วนห่วงนี้นะคะ คอทอลงไปสองแล้วนะคะ สาม สี่ ห่วงถัดไป คอทอลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห่วงถัดไป คอทอลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตรงในช่วงดอกนะคะ คอทอลงไปตรงห่วง ตรงช่วงดอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำโซ่หนึ่งแล้วพลิกงานกลับ แถวถัดไปเราก็ทำคอทอลงบน บนหลักที่เราคอทอไว้แล้วนะคะ ตามหลักเลยค่ะ หนึ่ง คอทอให้ตรงหลักค่ะ ทำแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ พลิกกลับไปกลับมาค่ะ พอได้มาสุดแถวแล้วนะคะ เราก็ทำโซ่หนึ่งแล้วเราก็พลิกงานกลับ แล้วเราก็เริ่มคอทอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ให้ตรงกับช่องที่เราคอทอไว้ค่ะ ทีนี้ขนาดความกว้างนะคะ ในคลิปนี้จะทำประมาณเจ็ดแถวนะคะ ส่วนเพื่อนๆอยากจะได้กว้างหรือแคบก็สามารถลดแถวลงได้นะคะ หรือเพิ่มแถวได้ค่ะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องตามคลิปก็ได้นะคะ แล้วแต่จะดัดแปลงค่ะ อันนี้พี่แอนก็ทำพลิกกลับไปกลับมาจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเก็บปลายไหมค่ะ ก็สอดไปตามช่องเลยนะคะ สอดไปตามช่องด้านด้านผิดนะคะ เสร็จแล้วเราก็หันกลับค่ะ เวลาเราตัดไหมมันจะได้ไม่หลุดนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหนึ่งนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เราไว้ติดกระดุมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำอีกด้านหนึ่งเพื่ออ่าเป็นรางดุมนะคะ เราก็เริ่มทำคอทอเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะเริ่มจากฝั่งที่เป็นดอกลงไปนะคะ รอบนี้ เราก็ผูกไหมตรงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ จุดเริ่มต้นของเราก็จะอยู่ตรงช่วงปลายกลีบดอกนะคะ เราทำในช่องนี้ ทำคอทอลงไป ก็แปดหลักค่ะ ทำคอทอตามหลักเลยนะคะ ก็เก็บปลายไหมไปด้วยค่ะ คอทอลงไปในหลักค่ะ ตามหลักเลย รางดุมนี้เราสามารถกะเอาได้นะคะ จะเอาช่องไฟประมาณไหนไม่ต้องเป๊ะๆเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาคอทอลงไปในห่วงค่ะ อันนี้ก็สี่หลักนะคะ คอทอลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห่วงถัดไปก็สี่หลักค่ะ คอทอลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห่วงถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห่วงถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห่วงถัดไป คอทอลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกสองห่วงก็คอทอลงไปห่วงละห้านะคะ เพราะว่าช่องช่องมันใหญ่นะคะ หรือใครจะปรับเพิ่มห่วงก็ได้นะคะ เพิ่มคอทอลงไปได้ค่ะ อันนี้ห่วงสุดท้ายห้าค่ะ ทีนี้ทำโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานกลับค่ะ เราก็จะทำคอทอลงไปในหลักแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เราก็ทำคอทอลงไปตามหลักจนสุดแถวค่ะ พอสุดแล้วก็ทำโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานกลับ คอทอลงไปในหลักแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำไปจนสุดแถวนะคะ พอสุดแล้วก็ทำโซ่หนึ่งและพลิกงานกลับค่ะ ทีนี้แถวนี้ทำโซ่อ่าคอทอหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ พอได้เจ็ดแล้วเราก็ทำโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามไปห้าหลักนะคะ ไปลงหลักที่หก คอทอลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องไว้ใส่กระดุมนะคะ แล้วก็ คอทอลงไปอีกค่ะ หกค่ะ แล้วก็ทำโซ่ห้า แล้วเว้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปทำในหลักที่หกค่ะ คอทอลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วทำโซ่ห้าค่ะ เว้นไปห้า ลงหลักที่หก คอทอลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้ช่อง สำหรับใส่กระดุมนะคะ โซ่หนึ่งพลิกงานกลับ ทีนี้ก็ทำคอทอลงในหลักแรกค่ะ หนึ่ง ตามหลักเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกแล้วเราก็ทำคอทอลงไป ในห่วงค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ในห่วงเราทำคอทอลงไปห้านะคะ แล้วตรง หลักเราก็ทำตามหลักเลยค่ะ มีหกหลักเราก็ทำหกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้ก็คอทอลงไปใน ในห่วงห้าหลักนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงช่องไฟถ้าเพื่อนเว้นไว้เท่าไหร่ก็ทำตามหลักได้เลย เสร็จแล้วโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานกลับ คอทอลงไปในหลัก ทีนี้ก็ เราก็คอทอทั้งแถวเลยนะคะ ถักไปจนสุดแถวค่ะ ถักไปตามหลักนะคะ ก็ถักกลับไปกลับมาค่ะ แบ่งให้เท่ากันนะคะ ซีกละสามนะคะ ตรงกลางก็เป็นรังดุม เราก็จะได้ งานออกมาแบบนี้นะคะ เวลาเราติดรังดุมเราก็วางหลัก วางวางแถบงานให้ตรงกันนะคะ แล้วก็เอาดินสอมามาร์กตรงช่องกลาง ตรงกลางเลยค่ะ ดินสอมาร์กเป็นให้เป็นรอยไว้นะคะ เวลาเราติดกระดุม ก็จะได้ไม่เคลื่อนนะคะ เรามาร์กไว้แบบนี้ เดี๋ยวต่อไป เราก็มาถักกระดุมกันนะคะ กระดุมก็ได้แบบนี้แล้วเราก็วาง เย็บไปตามหลักเลยค่ะ กระดุมของเราก็ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนลองดูว่า ช่องช่องไฟกระดุมเราขนาดไหนนะคะ ถ้าใหญ่แล้วก็พันหลายรอบหน่อย อันนี้ก็กะเอานะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาตามเป๊ะเลยนะคะ เอาขนาดที่เพื่อนต้องการนะคะ พอได้แล้วเราก็ถอดออกมาจากด้ามเข็มนะคะ เพื่อนจะใช้ดินสอหรือปลายปากกาอะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดเข็มลงไปแล้วก็ดึงไหมกลับมาเป็นคอทอนะคะ ค่ะแล้วก็ สอดลงไปตรงกลางค่ะ ดึงไหมกลับมาเป็นสองเส้นนะคะ แล้วเราก็ปลดเหมือนคอทอเลยนะคะ ทำแบบเดิมค่ะ ไม่ต้องนับเลยนะคะว่ากี่ครั้ง เอาให้ แน่นหรือจะเอาให้พอประมาณก็ได้นะคะ ให้มันเต็มวงอะค่ะ คอทอลงไปค่ะ คอทอลงไปรอบวงกลมเลยค่ะ เพื่อลองถักดูสักหนึ่งเม็ดก่อนก็ได้นะคะ ว่ามันเล็กหรือใหญ่ เข้ากับรังดุมของเราได้ไหม ถ้ามันเล็กเกินแล้วก็เพิ่ม เพิ่มรอบที่เราพันขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าใหญ่เกินเราก็ลดรอบลงมาค่ะ ก็ทำคอทอ วนรอบวงกลมนะคะ จนได้ขนาดที่ต้องการ แล้วก็ วนอีกรอบหนึ่งค่ะ ทำคอทอวนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เก็บ เก็บไหมไปด้วยนะคะ คอทอวน เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ก็ดู ได้ประมาณนี้แล้วก็ จบงานนะคะ เราก็สอดลงไป แล้วก็ดึงไหมกลับมาแล้วก็ ลอดผ่านเลยค่ะ เหมือนที่เราจบงานทุกครั้งนะคะ แล้วเราก็ดึง ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่นแล้วเราก็แต่งหน่อยนะคะ แต่งกระดุมของเราให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บ มาเย็บ ให้มันอยู่ทรงนะคะ ดึงให้แน่นแล้วก็ผูกค่ะ เวลาเราตัดก็เหลือปลายหน่อยนะคะ ไว้เย็บค่ะ แต่งทรงก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เย็บปลายไหม เอ่อ เย็บกลับไปกลับมานะคะ ตรงใต้วงกลมนะคะ ก็เอาแค่พอประมาณนะคะ ไม่ให้ไหมมันหลุดค่ะ แล้วก็แต่งทรงไปด้วย เย็บกลับไปกลับมาทั้งสองอันเลยนะคะ พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ผูก ผูกไหมค่ะ แล้วเราก็มาเย็บลงไปในช่องที่เรามาร์กไว้นะคะ อันนี้พี่แอนเย็บไปสองเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็บเม็ดสุดท้ายให้ดูค่ะ ก็เย็บเหมือนเย็บกระดุมปกตินะคะ แทงขึ้นแทงลงให้ตรงช่องเป็นใช้ได้ค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แทงให้ตรงที่มาร์กแล้วก็อย่าให้มันหลุด สอดเข็มไปรอบๆค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่แอนจะเริ่มทำดอกนะคะ อี พี สาม เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี สาม ค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป เวลาเพื่อนค้นหาคลิปก็เพื่อนกดรหัสเลยนะคะ An สองศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วเราจะตามด้วย อี พี อะไรก็ใส่ อี พี เข้าไปนะคะ จะได้หาคลิปเจอค่ะ พอได้เสร็จแล้วเราก็เก็บปลายไหมค่ะ เก็บปลายไหมปกตินะคะ สอดไป สอดไปด้าน ด้านที่ผิดนะคะ งานที่ผิด ด้านผิด สอดแล้วก็ สอดกลับค่ะ มันจะได้ไม่หลุดค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ กลางดุมของเรา ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ใครจะเอา แถบใหญ่ๆก็ถักได้ตามชอบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ